สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน CarcamStore Thailand ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน CarcamStore ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นพิเศษจะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีบริการติดตั้งซ้อนสายให้ฟรีทุกรุ่นทุกรายการกันเลยค่ะ โดยการติดตั้งนะคะ โดยช่างระดับมืออาชีพที่มีประสบการณ์ สามารถติดตั้งซ้อนสายได้อย่างแนบเนียนทุกจุดกันเลยค่ะ อีกทั้งเรายังมีโปรโมชั่นและส่วนลดพิเศษให้กับกล้องหลากหลายรุ่นหลากหลายรายการ และยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนกันอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวนะคะ แต่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะดูเป็นตัวไหนนะคะ ที่ร้านก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะคะ ที่จะทำให้ท่านสามารถเลือกกล้องให้เหมาะกับรถของคุณ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานรถของคุณนะคะ แล้วก็ยังมีบริการพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า กันให้แบบฟรีๆอีกด้วยค่ะ